สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูนำโชค Channel วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมทำผ้ามัด
ยา
จากสี
ธรรมชาติและสีเคมี
อ่าจากสีธรรมชาติแล้วก็สีเคมีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูขั้นตอนนะครับว่า วิธีการทำสีมัดย้อมจากผ้าธรรมเอ้ยจากสีธรรมชาติ แล้วก็จากสีเคมี เป็นแบบไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เย้
วันนี้พี่จะมาสอนทำผ้าจากสีเคมี รู้จักสีเคมีไหม อย่างผ้าแบบนี้ทำมาจากสีเคมีหรือสีธรรมชาติคะ สีอะไรเอ่ย เอาใหม่ขอดังๆ พี่ถามใหม่นะ สีแบบนี้ทำมาจากสีเคมีหรือสีธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำโซดาแอดก่อนเพื่อล้างไขมันในผ้านะคะ แล้วก็ทำให้ผ้าสีติดแน่นขึ้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นโซดาแอด
คาร์บอเนต เด็กเลยลูก เดี๋ยวเอาแก้วไว้ออกก่อนเดี๋ยวให้น้องไปจุ่มน้ำในนั้น
เดี๋ยวพี่เขาจะแจกผ้าแล้วเดี๋ยวเอาผ้าไปจุ่มน้ำ แล้วก็ว่า ผ้าแถว ฝั่งไหนก่อนฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ ไปนั่งที่ของตัวเองเลย
นั่งที่เดิมมัน เช็ดชู่มั้ง ถึงผ้า ได้ไหม
ทุกคนทำลายก้นก้นหอยก่อนก็ได้ค่ะ ขยับมาตรงนี้อีกนะ
ค่ะ โอเค พับก่อน
อันนี้เดี๋ยวพี่หอมช่วยทำ
อันนี้ผ้าใครเอาไป ฝั่งนี้ก่อนมาพี่จะสอนทำอะไรแบบนี้ ผึ่งผ้าเสร็จแล้วพับผ้า พับอย่างนี้ค่ะ เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมานิดเดียวบุไปดูน้อง
เอาขึ้นมานิดเดียวอย่างนี้เออขอโทษ อย่างนี้นะ แล้วจับจีบขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้
แล้วก็ยกขึ้นมาก็ได้
อ่า แล้วก็อย่างนี้
วางลงไป
อ่าจับขึ้นไปก็อย่างนี้ จับขึ้นไปก็อย่างนี้ นี่ก่อน แล้วจับขึ้นไปแล้วอย่างนี้
ได้ไหม
ได้แล้วนะ
จับขึ้นมา แล้วก็เอาให้แน่นก็ยกขึ้น
นี่นะ
วางลงไป
ทำเสร็จแล้วก็เอานี้
แบบนี้
ครูทิพย์ จะได้อันนี้นะ ไม่ว่าทำอะไรต่อแล้วนะ ทำแค่นี้โอเคไหม มาอันนี้เดี๋ยวพี่ทำให้
เห็นไหมทำได้ไหม คิดว่าตัวเองทำได้ป่ะ
นะ
อ่ะลองทำดู
นี่นะวางมันแบบเรียบนะ
จับยกขึ้น
วางให้มันตรงนี้แล้วก็
โอเคค่ะวางลงเลย
ทำไปอย่างนี้
แล้วก็จับ
โอเคไหม
ยกผ้าขึ้น
แล้วก็จับ
วาง
อย่างนี้
จับตรงนี้ก่อน โอเค ยกผ้าขึ้น ขอโทษค่ะ
อย่างนี้
ยกผ้าขึ้น
ไม่ตรงอะ ทำตามที่พี่สอนเมื่อกี้เลยอะ จับอย่างนี้
มัดผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหยดสีเดินมาตรงนี้เลยค่ะ เอาน้องด้วย
ของมันขาดอะ
ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ครับ
พี่ตรงนี้ไม่มีใครอ่ะ
ใช้ใช้ด้วยกัน
ตรงนี้ไม่มี อันนี้พาน นี่พานแต่ไหนไม่รู้
มาเร็ว
อันนี้พานตรงเนี้ย เออทำเลยใส่เลย
วางผ้าไว้ ใช่ครับวางเลย แล้วก็ไปฝั่งที่ข้าวหอมคน
โอเค ก็หนึ่งอันนะ
เอาสีอะไรเลือกเลย อันนี้มีสีฟ้า
เอาสีอะไรคะ
มาพี่เดี๋ยวผม
เอาสีอะไร
อันนี้สีแดง
จะให้มา
แล้วก็
ไม่เป็นไรอันนี้เอาสีอะไรคะ
อันนี้สีน้ำเงิน อ่ะหยดลงไปตามช่องที่เป็นช่องเห็นช่องไหม
มีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีฟ้า
แล้วก็สีม่วง
ไม่ต้องบีบนะ แค่ตะแคงขวด
เอาสี
ยกขึ้น ยกฝั่งยกข้างหลัง
นี่พี่
สีส้มหรือเปล่าน่ะ สีแดงไหนสีแดง
สีเหลือง
นี่พี่พี่เดี๋ยวผมเอาให้
นี่มีสีม่วง เอาสีม่วงไหม
เอาสีม่วงแทนสีแดง
เอาสีม่วงมา
นี่สีแดง
ม่วงหรือแดง
นี่ทำให้เต็มก่อน
อันนี้เป็นสีแดง เอาสีแดงก่อนนะ เอาราดตรงไหน
แบบนี้ โอเคไหมแล้วก็ทำให้ครบทั่วเลย
เฮ้ย แล้วใครแล้วก็เรามีใครสนบ้าง กอกัดคนเดียว งั้นเดี๋ยวไปบอก
จับตรงกลาง แล้วก็หมุน
ราดฝั่งนี้เลยไหม
ทำให้ดู
ทำเสร็จแล้วเอามาให้พวกพี่นะน้อง
จับตรงกลางนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพวกพี่ไปตากให้
ไม่ก็ทำแบบที่ควยมีก็ได้
น้องก็
นี่คือสิ่งที่พวกหนูทำไว้ค่ะ นี่คือสีจากธรรมชาติและนี่คือสีจากสารเคมีทั้ง ค่ะ
และนี่ก็คือผลงานของนักเรียน
โรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่ของพวกเราครับ